บทที่ 71 ความสงบใกล้สิ้นสุด ยามตะวันลับขอบฟ้าชายหนุ่มและหญิงสาวทั้งสี่คนได้เดินมาถึงตำหนักของชายหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่หลินตงเอาสุราออกมาให้พวกข้าลองชิมสักไหได้หรือไม่หวงหลิงเอ๋อเอ่ยออกมาพร้อมกับส่งรอยยิ้มอันสดใสไปให้ชายหนุ่ม เอาไว้วันอื่นไม่ได้หรือ นี่ก็ตะวันลับฟ้าแล้วหากพวกเจ้ามาดื่มสุราในตำหนักของข้าที่เป็นบุรุษ บิดาของพวกเจ้าจะไม่มาจับข้าไปทุบตีงั้นหรือ ชายหนุ่มเอ่ยออกมาติดตลก คือพวกข้ารู้ตัวดีว่าพวกข้าหน้าตาอ่อนเยาว์แต่อย่าลืมสิว่าอายุของพวกข้าเท่าไหร่กันแล้ว เจ้านี่ทำตัวเหมือนกับเราไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธไปได้ หวงหลิงเอ๋อ เอ่ยออกมาพร้อมกับยืนเอามือเท้าเอวด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ อ๋อข้าลืมไปว่าอายุที่แท้จริงของเจ้า ก็มากกว่า3ชั่วอายุคนทั่วไปแล้ว ชายหนุ่มเอ่ยตอบด้วยท่าทีแกล้งทำหวงหลิงเอ๋อที่เห็นการแสดงออกของชายหนุ่ม นางกระทืบเท้าทำท่าพร้อมจะเข้าไปมีเรื่องกับชายหนุ่มซะตอนนี้เลยหลี่เฟยและหวงเซียนเซียนที่เห็นทั้งสองทะเลาะกันเพราะเรื่องแค่นี้ก็อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้หลิงเอ๋อหากเจ้าโกรธหลินตงเจ้าจะเข้าทางเขานะ หวงเซียนเซียนอที่จะเอ่ยช่วยน้องสาวไม่ได้ ท่านพี่ทุบตีเขาให้ข้าที หวงหลิงเอ๋อทำแก้มป่องพร้อมกับส่งสายตาอ้อนวอนไปยังพี่สาวของนาง เห็นเช่นนั้นหวงเซียนเซียนก็เผยรอยยิ้มออกมา หลินตงเจ้าทำน้องสาวข้าน้อยใจเสียแล้วเห็นทีเจ้าคงจะต้องเสียสละสุราสักไหมมาดื่มด้วยกันแล้วล่ะนะ เจ้าเห็นด้วยหรือไม่หลิงเอ๋อ ได้ยินสิ่งที่ผู้เป็นพี่กล่าว นางได้พยักหน้าพร้อมกับจ้องมองไปที่ชายหนุ่ม ชายหนุ่มที่เห็นการกระทำของสองพี่น้องเขานั้นรู้ได้ทันทีสองพี่น้องคู่นี้จะต้องเล่นละครเพื่อจะหาเรื่องดื่มสุราเป็นแน่ เฮ้อก็ใช่ว่าข้าจะไม่ให้พวกเจ้าดื่มเสียหน่อย แค่วันนี้มันข้าแค่อยากจะพักผ่อนเท่านั้นเองเอาเถอะในเมื่อพวกเจ้าลงทุนทำถึงขนาดนี้ข้าก็คงต้องยอมแล้วแหละ ได้ยินคำพูดของชายหนุ่มสองพี่น้องก็ได้เผยรอยยิ้มออกมาหลี่เฟยเองที่เห็นว่าชายหนุ่มยอมเปลี่ยนเจียนใจนางก็เผยรอยยิ้มออกมาเช่นกันพร้อมกับจ้องมองไปที่แผ่นหลังของชายหนุ่มที่กำลังเดินนำพวกนางอยู่ ก่อนหน้านี้หลังออกมาจากหอสุราปราบเซียนจากเดิมที่จะกลับมายังตำหนักของชายหนุ่มเลย ชายหนุ่มได้พาทั้งสามคนมายังสมาคมการค้าสวรรค์เสียก่อนหลังจากมาถึงชายหนุ่มได้ขึ้นไปสนทนากับผู้ดูแลตี้เฟยเจินพร้อมกับกลับมาด้วยสีหน้าผิดหวัง นางพอจะเดาได้ว่าชายหนุ่มจะต้องขึ้นไปถามหาข่าวคราวจากผู้ดูแลอย่างแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้ชายหนุ่มก็เล่าให้นางฟังเช่นกันว่าได้ข่าวของนางมาจากไหน ตั้งแต่ออกจากที่นั่นมาจนถึงตำหนักใบหน้าของชายหนุ่มก็ฉายความเศร้าและกังวลออกมาพวกนางทั้งสามคนจึงคิดแผนที่จะทำให้ชายหนุ่มอารมณ์ดีขึ้นมาบ้าง พวกเจ้าจะดื่มสุราไหไหนดีล่ะ ชายหนุ่มหยิบสุราทั้งสามไหออกมาและถามหญิงสาวทั้งสาม สุราเพลิงผสานวิถี สุราไม่อาจลืมเลือน สุราชวิลหา ไม่ว่าจะเป็นสุราไหไหน ก็ช่างยั่วยวนใจพวกนางเหลือเกิน นอกจากสุราเพลิงผสานวิธีที่ข้าไม่รู้จักสรรพคุณอีกสองสุราที่เหลือหนึ่งคือช่วยให้เจ้าปรับสมดุลลมปราณและดูดซับลมปราณโดยรอบได้ดีขึ้น ส่วนอีกในนั่นเหมาะที่จะดื่มในตอนที่โศกเศร้าหรือคิดถึงใครเสียมากกว่า ข้าแนะนำว่าคืนนี้เรามาดื่มสุราไม่อาจลืมเลือนกันเถอะ ชายหนุ่มเอ่ยออกมาโดยไม่รอฟังคำตอบของหญิงสาวทั้งสาม พวกนางที่เห็นเช่นนั้น ก็ได้แต่หมดคำพูด หากเจ้าเลือกไว้อยู่แล้วจะมาถามพวกข้าเพื่ออะไรกัน พวกนางต่างมีความคิดนี้อยู่ภายในใจ เมื่อเปิดฝาสุรานี้ออกมากลิ่นหอมของสุราได้ทะลักออกมาตะละบอบอวนไปทั่วตำหนักของชายหนุ่ม ไม่รอช้าทั้งสี่คนจึงรินสุราและเริ่มดื่มในทันที เมื่อสุราไหลลงท้องชายหนุ่มถึงกับตกใจอยู่ไม่น้อยพลังปราณของตัวเขาถูกทำให้สมดุลและหนาแน่นขึ้นอย่างช้าๆรวมทั้งยังค่อยๆดูดซับพลังปราณโดยรอบมาอีกด้วย ทั้งสามสาวก็มีอาการตกตะลึงไม่ต่างกันโดยเฉพาะหลี่เฟยและหวงหลิงเอ๋อด้วยระดับการฝึกตนระดับขุนพลของพวกนางทำให้นอกจากความสมดุลของพลังปราณแล้วระดับพลังปราณของพวกนางยังเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ต่างจากชายหนุ่มและหวงเซียนเซียน ที่นอกจากปรับสมดุลพลังปราณก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนัก หากจอมยุทธระดับสูงมาเห็นทั้งสี่ดื่มสุราจากผู้อาวุโสของหอสุราปรับเซียนเช่นนี้ล่ะก็พวกเขาคงจะอกแตกตายเป็นแน่ เหตุผลที่สุราของผู้อาวุโสในหอสุราปรับเซียนล้ำค่านั้นเพราะในสุราเหล่านั้นประกอบไปด้วยกฎเกณฑ์และความเข้าใจในกฎสวรรค์ของผู้บ่มสุรานั้นๆการที่นำมาดื่มเพื่อลิ้มรสชาติและดูดซาบสรรพคุณเพียงอย่างเดียวโดยไม่ทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ภายในนั้นนับว่าเสียของโดยแท้จริง แต่ทั้งสี่คนนี้ไม่ได้รับรู้ถึงเรื่องเหล่านั้นพร้อมกับดื่มด่ำไปกับสุราต่อไป เมื่อสุราหมดไหวหลิงเอ๋อและหลี่เฟยก็ได้ฟุบหลับคาโต๊ะไปเสียแล้วเหลือไว้เพียงชายหนุ่มและหวงเซียนเซียนเพียงสองคน แม้ผู้ฝึกยุทธจะไม่เมาเพราะฤทธิ์สุราแต่นั่นก็หมายถึงสุราทั่วๆไปเท่านั้นสำหรับสุราของหอสุราปราบเซียนย่อมสามารถทำให้จอมยุทธมึนเมาได้อยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงสุราที่ผู้อาวุโสในหอเป็นคนบ่มเองเลยขั้นต่ำที่สุดก็คือราชันยุทธที่จะพอต้านทานฤทธิ์สุราได้แต่หากเป็นสุราของผู้อาวุโสระดับสูงหรือเจ้าหอต่อให้เป็นตัวตนเหนือระดับราชันยุทธขั้นแรกก็ยังไม่สามารถดื่มได้ สุราก็หมดแล้ว ข้าว่าพวกเราควรจะแยกย้ายกันเพียงเท่านี้ ชายหนุ่มเอ่ยออกมาพร้อมกับเหลือบตาไปมองหญิงสาวทั้งสองที่กำลังหลับไหล ข้าเห็นด้วยหวงเซียนเซียนเอ่ยออกมาด้วยใบหน้าแดงเล็กน้อยเพราะฤทธิ์สุราพร้อมกับอุ้มน้องสาวของนางออกไปจากตำหนักของชายหนุ่ม เห็นเช่นนั้นชายหนุ่มเองก็อุ้มหลี่เฟยเข้าไปในห้องของนางเช่นกัน ผ่านไปสักพักชายหนุ่มได้ออกมานอกตำหนักพร้อมกับถือไหสุราออกมา ท่ามกลางท้องนภราตรีที่ไร้มวลเมฆาแสงจันทร์สาดส่องกระทบใบหน้าของชายหนุ่มที่กำลังนอนราบไปกับพื้นหญ้าและร่ำสุราใต้หมู่ดาว สุรัตวินหานี่ช่างยอดเยี่ยมเสียจริง ชายหนุ่มเอ่ยพลางทอดถอนใจในดวงตาของชายหนุ่มปรากฏความคิดถึงและความเศร้าที่ตัวเขาปิดซ่อนไว้ ในตอนนี้เองกลิ่นหอมของสตรีได้ลอยเข้ามาเตะจมูกของชายหนุ่ม ไม่รอให้ชายหนุ่มได้สงสัยนานร่างของสตรีผู้นั้นก็ได้มานั่งข้างๆหวงเซียนเซียนเหตุใดเจ้าจึงมาที่นี่ล่ะ ชายหนุ่มเอ่ยถามด้วยท่าทีสงบ ข้าขอร่ำสุรากับเจ้าด้วยได้หรือไม่ ไร้เสียงตอบกลับของชายหนุ่ม มีเพียงแค่สุราที่ยื่นไปตรงหน้าหญิงสาว เห็นเช่นนั้นนางจึงคว้าสุราในมือชายหนุ่มพร้อมกระดกสุราลงคออึกใหญ่ เจ้ามีเรื่องทุกข์ใจอะไรงั้นหรือเล่าให้ข้าฟังได้หรือไม่ หญิงสาวเอ่ยออกมาพร้อมกับมองไปที่ดวงดาวบนฟากฟ้า เช่นนั้นหากเจ้าฟังเรื่องของข้าจบ เจ้าก็เล่าเรื่องของเจ้าให้ข้าฟังได้หรือไม่ ชายหนุ่มเอ่ยถามออกไปโดยไม่หันไปมองหญิงสาวเช่นกัน ข้าขอติดเจ้าไว้ครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ได้ยินเช่นนั้นชายหนุ่มจึงไม่เอ่ยเรื่องนี้ต่อพร้อมกับคอยเล่าเรื่องราวต่างๆให้นางฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตระกูลบิดามารดาเหล่าคนรักและสหายที่ไม่รู้เป็นเช่นไรและแรงกดดันที่ชายหนุ่มต้องแบกรับ ที่ผ่านมาชายหนุ่มไม่เคยระบายให้ผู้ใดฟังมาก่อนไม่รู้ว่าเป็นเพราะฤทธิ์สุราหรือเหตุใดค่ำคืนนี้ชายหนุ่มจึงระบายเรื่องต่างๆให้หญิงสาวฟังจนแสงแรกของวันเริ่มปรากฏพร้อมกับสุราที่หมดไป ขอบคุณเจ้ามากที่มาฟังเรื่องราวของข้า ชายหนุ่มเอ่ยออกมาพร้อมกับมองไปที่หญิงสาวที่กำลังจ้องมาทางตนด้วยดวงตาชวนหลงไหล ครั้งหน้าข้าจะเล่าเรื่องของข้าให้เจ้าฟังเช่นกัน เอ่ยจบนางจึงลุกขึ้นและเดินจากไป นางเองก็คงมีเรื่องทุกข์ใจไม่น้อยไปกว่าข้าเลยสินะ ถึงได้ร่ำสุราไปมากกว่าข้าเสียอีก ชายหนุ่มเอ่ยพลางมองไปที่ไหสุราที่ว่างเปล่าในมือ ที่ตั้งของสมาคมดับดาราภายในตำหนักแห่งหนึ่งปรากฏร่างของชายผู้หนึ่งนั่งโคจรลมปราณอยู่อย่างสงบทว่ากลิ่นอายที่ชายผู้นี้ปล่อยออกมานั้นทำให้เหล่าผู้คนที่เฝ้าอยู่นอกตำหนักต่างพากันเสียวสันหลัง เวลานี้เองดวงตาที่ปิดอยู่ของชายผู้นั้นได้เปิดออกพร้อมกับกลิ่นอายอันเสียวสันหลังนั้นที่หายไปอย่างรวดเร็ว ยินดีกับบุตรแห่งเทพสังหารด้วยเจ้ากะ แม้จะยังผสานกับกายไร้อรุณได้ไม่สมบูรณ์ แต่เพียงเท่านี้ก็มีจอมยุทธในระดับเดียวกันเพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นที่พอจะต่อกรกับท่านได้ สตรีนางหนึ่งเอ่ยขึ้นพร้อมกับคำนับไปที่กู่ง เหลือเวลาเท่าใดกว่ามุกฟ้านิรันดร์จะเปิดออก ได้ยินคำถามสตรีนางนั้นจึงเอ่ยตอบในทันที อีกไม่เกิน1 เดือนเจ้ากะ เมื่อได้ยินคำตอบรอยยิ้มอันชั่วร้ายได้ปรากฏขึ้นที่ใบหน้าของกู่ ยง เจ้าคนแซ่หลินครั้งนี้ข้าจะกดเจ้าให้อยู่แทบเท้าของข้า ติดตามฉบับนิยายเสียงได้ที่ Novel Time Studio บทที่72มุกฟ้านิรันดร์เปิดแล้ว ยามอาทิตย์ขึ้นเหนือท้องนภาเหล่าศิษย์ของสำนักสยบมังกรต่างเดินกันขวักไขว่ ชายหนุ่มที่บัดนี้ได้กลับเข้ามายังตำหนักของตนแล้วกำลังนั่งจิบชาพลางครุ่นคิดอะไรบางอย่าง นับจากวันที่ข้าก้าวเข้าสู่ราชันระดับสูงก็ยังไม่มีวี่แววจะสร้างวิชามักหยินหยางให้สมบูรณ์ได้เลย ความรู้สึกของข้ามันเหมือนกับมีกำแพงบางๆกั้นไม่ให้ข้าบรรลุอยู่กำแพงนั้นมันคืออะไรกันนะ ในระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังครุ่นคิดอยู่นี้นั่นเองเสียงประตูห้องภายในตำหนักได้ดังขึ้นพร้อมกับร่างของหลี่เฟยที่ค่อยๆเดินออกมา โอ้เจ้าหายจากฤทธิ์สุราแล้วงั้นหรือร่างกายเจ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือไม่ ชายหนุ่มเอ่ยออกมาพร้อมกับมองไปที่หญิงสาวที่ผมเผ้ายุ่งเหยิงเล็กน้อย ดูเหมือนว่าข้าจะเลื่อนระดับพลังย่อยมาหนึ่งระดับนะ หญิงสาวเอ่ยออกมาด้วยสีหน้างงงวย ได้ยินเช่นนั้นชายหนุ่มก็อดที่จะแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาไม่ได้ แม้พวกระดับราชันยุทธดื่มจะไม่ได้ส่งผลให้เลื่อนระดับพลังยุทธได้ แต่กับคนที่ระดับการบ่มเพาะระดับขุนพลลงไปนี่คงจะไม่ใช่ปัญหาสินะ หากตอนที่ข้าอยู่ในระดับขุนพลและได้ดื่มสุราแบบนี้ตัวข้าคงจะมาถึงระดับราชันยุทธไวกว่าเดิมหลายเท่าแน่ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ชายหนุ่มก็ส่ายหัวพร้อมกล่าว เช่นนั้นก็ดีเจ้าก็ไปทำธุระของเจ้าเสียเถิดเดี๋ยวข้าจะออกไปสมาคมการค้าสวรรค์เสียหน่อยเผื่อจะมีข่าวคราวของคนอื่นๆบ้าง สิ้นเสียงของชายหนุ่มหญิงสาวจึงพยักหน้าตอบรับพร้อมกับเดินกลับไปในห้องของนาง หนึ่งชั่วยามต่อมาชายหนุ่มก็ออกมาจากสมาคมการค้าสวรรค์ด้วยสีหน้าห่อเหี่ยว นี่พวกเจ้าไปอยู่ไหนกันนะ เหตุใดข่าวคราวของพวกเจ้าจึงได้หายากเช่นนี้ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นพลางเดินกลับไปยังตำหนักของตนเอง ทว่าเมื่อชายหนุ่มมาถึงตำหนักก็ได้พบกับเจ้าสุนัขคงหมิงที่หายหัวไปหลายวัน มันกำลังจ้องมองมาที่ชายหนุ่มพร้อมกับลิ้นห้อยๆของมัน ระหว่างที่ข้าไปเที่ยวมาเจ้าเป็นยังไงบ้างโฮ่ง คงหมิงเอ่ยพร้อมกับสายหางวิ่งเข้ามาหาชายหนุ่ม นี่เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าไปที่ไหนมาบ้างในหลายวันนี้เจ้าอยากฟังหรือไม่โฮ่ง ชายหนุ่มที่ได้ยินคำถามและการแสดงออกของคงหมิงก็แทบจะหมดคำพูดกับสหายสุนัขตัวนี้ของตน ข้าสบายดี ถึงแม้ตอนไปช่วยหลี่เฟยจะลำบากนิดหน่อยก็เถอะ แล้วเจ้าไปไหนมาบ้างล่ะคงหมิง เมื่อได้ยินว่าชายหนุ่มจะรับฟังเรื่องของมัน มันจึงรีบเล่าเรื่องต่างๆที่มันพบเจอให้ชายหนุ่มฟังเป็นน้ำไหลไฟดับ เช่นมันเคยไปกินสัตว์วิเศษที่สำนักเล็กๆเลี้ยงไว้หรือบุกไปขุดดินที่สวนสมุนไพรของสำนักอื่นๆเรื่องที่คงหมิงเล่ามามีแต่เรื่องราวทำนองนี้เท่านั้น ทว่าตอนนี้เองคงหมิงก็ได้เอ่ยบางอย่างที่ทำให้ชายหนุ่มสนใจในทันที จะว่าไปข้าไปเจอ มาชื้อกับเจียงเป่ามาด้วยแหละโฮ่ง ชายหนุ่มที่กำลังมองหมู่เมฆพร้อมกับฟังเรื่องเล่าของคงหมิงอยู่ถึงกับหันขวับกลับมาทันที เจ้าเล่ามาเร็ว ชายหนุ่มเอ่ยเร่งคงหมิง ผ่านไปหนึ่งก้านธูปชายหนุ่มจึงได้ฟังเรื่องราวของคงหมิงทั้งหมด หลังจากที่ออกไปเที่ยวดินแดนอื่นๆในตอนที่คงหมิงกำลังไล่จับกระต่ายขนม่วงระดับขุนพลอยู่นั้นมันก็ได้ไปพบเข้ากับกลุ่มจอมยุทธกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเป็นศิษย์ของสำนักในบริเวณนั้นซึ่งเมื่อชายหนุ่มถามชื่อสำนักก็ได้คำตอบกลับมาแค่ว่าข้าไม่ได้ถามนะโฮง แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญหลังจากที่คงหมิงแอบดูคนกลุ่มนี้มาสักพักปรากฏว่าแท้จริงแล้วกลุ่มนี้คือศิษย์ของสำนักระดับสองสำนักที่ออกมาทำภารกิจนอกสำนัก แต่เนื่องด้วยที่สำนักทั้งสองไม่ค่อยจะถูกกันเสียเท่าไหร่ จึงได้เกิดการปะทะกัน แต่ด้วยความรุนแรงที่เกิดจากการปะทะได้ทำให้สัตว์อสูรระดับครึ่งก้าวเหนือราชันยุทธปรากฏตัวออกมาคนของทั้งสองสำนักจึงจำเป็นต้องรวมกลุ่มกันเพื่อเอาตัวรอดให้ได้ ส่วนมาชือและเจียงเป่าทั้งคู่ก็อยู่ในกลุ่มของสองสำนักนั่นด้วย ถึงแม้จะอยู่คนละฝั่งกันก็ตามที หลังจากที่ทั้งสองเห็นคงหมิงทั้งสองจึงเข้ามาพูดคุยและจึงได้รับรู้เรื่องราวของชายหนุ่มและสุดท้ายทั้งสองฝากเจ้าสุนัขคงหมิงให้มาบอกชายหนุ่มว่าพวกเขาทั้งสองจะมารวมกับชายหนุ่มที่มุกฟ้านิรันดร์ในคราวเดียว เมื่อสนทนาเสร็จทั้งสองจึงแยกย้ายกันไปฝึกยุทธในห้องของตนเอง ในระหว่างที่ทั้งสองสนทนากันอยู่นี้ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่ากำลังมีสายตาหนึ่งคู่กำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ภายในตำหนักเจ้าสำนักสยบมังกรเจ้าสำนักกำลังสนทนากับชายชราบรรพชนด้วยสีหน้าจริงจัง พวกเราจะปกป้องเขาได้จริงๆใช่หรือไม่ท่านบรรพชน ชายชราทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่างพร้อมเอ่ย จะได้หรือไม่ได้เราไม่อาจรู้ พวกเราเพียงแค่ต้องทำให้ดีที่สุดเท่านั้นพอ ดวงชะตาของเจ้าเด็กคนนี้ไม่สามารถคาดเดาได้ มีบุญคุณต้องทดแทนตระกูลที่ช่วยต่อลมหายใจของพวกเราบัดนี้เหลือทายาทเพียงแค่คนเดียว หากเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยเล่า ถึงแม้ว่าการช่วยเจ้าเด็กนี่จะทำให้สำนักเราตกที่นั่งลำบากก็ตามที จันทร์ที่เคลื่อนผ่านพร้อมกับรุ่งอรุณอีกวันที่มาถึง ในระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังจะไปสมาคมการค้าสวรรค์เสียงระเบิดดังก้องไปทั่วดินแดนท้องนภายามเช้ากลับกลายเป็นมืดมิดทว่าเพียงลมหายใจต่อมาท้องนภาก็กลับมาสดใสดังเดิม ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นทั่วทั้งมหาทวีปฟ้านิรันดร์เหล่าจอมยุทธทั่วทวีปต่างพากันตื่นตัว มุกฟ้านิรันดร์ปรากฏแล้ว ในตอนนี้เองเหล่าตัวตนระดับสูงของแต่ละสำนักต่างพากันวิ่งวุ่นไปทั่ว สำนักสยบมังกร เหตุใดมุกฟ้านิรันดร์ถึงเปิดก่อนครบกำหนด1 เดือนกัน เจ้าสำนักพึมพำออกมา จะเปิดเร็วเปิดช้าก็ไม่ได้มีอะไรต่างกันมากนักหรอก เจ้าควรจะรีบไปสั่งการอาวุโสคนอื่นๆให้เตรียมศิษย์ให้พร้อมได้แล้ว ชายชราบรรพชนเอ่ยออกมาด้วยท่าทีไม่ทุกข์ร้อน เพียงไม่นานชายหนุ่มคงหมิงหลี่เฟยและศิษย์สำนักคนอื่นๆที่มีคุณสมบัติเข้าไปในมุกฟ้านิรันดร์ได้มารวมกันครบแล้วณสำนักหมื่นพิษ ฮ่าฮ่าเปิดก่อนกำหนดงั้นหรือ มุกฟ้านิรันดร์ครั้งนี้คงจะแตกต่างจากเดิมอย่างแน่นอน เฉิงเฮาเรินหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ได้เวลาสสางกับเจ้าคนแซ่หลินเสียที หุบเขาวานอน ร่างสูงใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยมัดกล้ามได้เดินออกมาจากถ้ำพร้อมกับปล่อยแรงกดดันเหมือนกับคนผู้นี้จะสามารถบดขยี้ได้ทุกสิ่งออกมา ศิษย์พี่ทุกคนรวมตัวกันหมดแล้วขอรับ ชายเจ้าของร่างเหลือบตาไปมองเจ้าของเสียงพร้อมเอ่ยหยงอุโกดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยนะได้ข่าวมาว่าเจ้าโดนคนตระกูลหลินเล่นงานมาสินะ เหอข้าละอดใจรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้ประมือกับทายาทของตระกูลที่เคยได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุด ในดินแดนห่างไกลอันโดดเดี่ยวชายชราสองคนกำลังนั่งมองทิวทัศน์ธรรมชาติพลางสนทนากัน นี่ตาเท่าจีเจ้าจะไม่ไปดูหน่อยหรือลูกศิษย์ของเจ้าก็เข้าร่วมมิใช่หรือ ผู้ที่ถูกเรียกว่าตาเท่าจีกระดกสุราในมือพลางกล่าว ศิษย์ของข้านะเอาตัวรอดได้อยู่แล้วว่าแต่เจ้าเถอะไม่คิดจะหาศิษย์เพิ่มบ้างหรือ ได้ยินเช่นนั้นชายชราอีกคนที่ถูกถามได้ทอดสายตามองออกไปไกลพร้อมเอ่ย ข้ารับมาแล้ว เจ้าหนูนั่นจะต้องพลิกฟ้าได้แน่ ชายชราแซ่จีที่ได้ยินเช่นนั้นถึงกับหัวเราะออกมา งั้นพวกเรามาพนันกันดีหรือไม่ ถึงแม้ศิษย์รุ่นที่แล้วของข้าจะแพ้ศิษย์ของเจ้า แต่ศิษย์รุ่นนี้ของข้าข้ามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะต้องนำหน้าศิษย์ของเจ้าเป็นแน่ เฮ้อเฮ้อเอาเช่นนั้นก็ได้ถือว่าได้หาอะไรทำระหว่างรอเจ้าแมลงสาบพวกนั้นเข้ามา ทั่วทั้งมหาทวีปฟ้านิรันดร์เหล่าสำนักต่างๆในตอนนี้ต่างพากันรวมศิษย์ของตนพร้อมกับมุ่งไปยังจุดที่มุกฟ้านิรันดร์ปรากฏในทันที ศึกของเหล่าจอมยุทธในมหาทวีปฟ้านิรันดร์ได้เริ่มขึ้นแล้ว ติดตามฉบับนิยายเสียงได้ที่ Novel Time Studio